กี่วันมานี้นะครับมีข่าวว่าอย.ร่วมมือกับตำรวจลงพื้นที่จับกุมผู้ต้มน้ำกระท่อมขายนะครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับทนายบอลเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังกันนิดนึงนะครับซึ่ง
ครับผม
สองสาม วันนี้นะครับมีข่าวที่ว่าอย.นะครับร่วมมือกับตำรวจนะครับลงพื้นที่จับกุมผู้ที่ว่าต้มน้ำกระท่อมขายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆหลายๆคนได้ดูช่องทนายปวีณก็ดีหรือว่าช่องทนายบอลก็ดีนะครับผมได้มีการทำคลิปออกมาแล้วว่าการต้มน้ำกระท่อมขายนะครับไม่มีความผิดนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีความผิดในบางส่วนเล็กๆน้อยๆหรือว่าการที่ว่าเราขายให้แก่เด็กสตรีและก็อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีสตรีมีครรภ์อะไรต่างๆพวกนี้อาจจะมีความผิดนะครับแล้วเรามาดูเจาะลึกลงในเรื่องนี้กันว่าตกลงนะครับที่อย.เขาลงไปจับเนี่ยมันสามารถจับได้หรือไม่นะครับตำรวจเขาสามารถจับได้หรือไม่นะครับเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยข้างทางเนี่ยเยอะมากนะครับผมล่าสุดนะครับผมกับขับรถหาร้านน้ำอ้อยหาไม่เจอเลยนะครับมีแต่น้ำกระท่อมทั้งนั้นเลยอ่าตอนนี้นะครับหลายๆท่านก็อยากจะรู้แล้วว่าตกลงมันผิดหรือไม่ผิดยังไงนะครับโดยหลักการแล้วอย.พวกนี้เขามีหน้าที่เกี่ยวกับอะไร
ใช่ ใช่ ใช่ครับ น้ำใบกระท่อม อ่าตรวจสอบและอนุญาตอาอาหารที่อ่าได้รับการรับรองว่ามีความปลอดภัย
ครับ
อ่าเพราะว่าอาอาหารพวกนี้ต้องผ่านอย.เนื่องจากหากรับประทานมาแล้วเนี่ยผู้บริโภคได้รับความอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า
อ่าอันตรายท้อง
เกิดอันตรายท้องท้องอืดท้องเสียแบบนี้ก็ไม่ได้
ท้องเสียอ่าเป็นผื่นแพ้มีสารอ่าอันตรายผสมหรือไม่อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนยาลดน้ำหนักออกข่าวล่าสุดนะครับใช่ไหม
ใช่ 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 เพราะฉะนั้นอย.ก็เลยต้อง อนุญาตต้องมาตรวจสอบและอนุญาตทำการตรวจวิธีการผลิตกรรมวิธีการผลิตนะครับ
อืม อ่าถูกต้องตามขั้นตอนมาตรฐานหรือไม่เช่นว่าโออิชิกระทิงแดง
ใช่ ใช่
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่
พวกนี้มันก็จะมีเลขอย.หมดเลยอาหารและยาคอยตรวจสอบกันอยู่อ่าแล้วทีเนี้ยในส่วนของการที่ว่าเราต้มน้ำกระท่อมขายนะครับ
ใช่ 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 ใช่
ท่านทนายบอลได้ตามข่าวไหมว่าตกลงเนี่ยอย.กับตำรวจเนี่ยเขาไปเข้าไปจับเนี่ยว่ามันผลิตแล้วมันไม่ได้มาตรฐานอย.ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ตาม ที่ไปจับเนี่ยหลักๆไม่ได้จับข้อหาเกี่ยวกับอย.นะครับ
เอ้า
แต่ไปจับเกี่ยวกับข้อหาตามพรบพืชสมุนไพร
ครับ
ก็คือเกี่ยวกับ การผลิต น้ำกระท่อมที่ไม่มีใบอนุญาต
ครับ
มีไม่มีใบอนุญาตผลิตภัณฑ์นะครับ
ก็คือก็คือผู้ผลิตนั้นนะครับไม่มีใบอนุญาต
ใช่
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนั่นเองนะครับก็คือการที่ว่าเราจะขายสมุนไพรเนี่ยเพราะว่าพืชกระท่อมเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนอกจากพืชกระท่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจร
ใช่ใช่ครับ สมุนไพร โจร
หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นสมุนไพรนะครับลูกประคบอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราจะผลิตเนี่ยมันก็ต้องมี
ใช่ การขออนุญาต
ขออนุญาตเราต้องมีใบอนุญาตคล้ายๆกับหมอบ้านที่เราเห็นกันตามต่างจังหวัดชนบทนะครับหมอบีบอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมีการให้ยาเขากลับไปกินไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร
ใช่ ใช่ ลูกประคบ
ลูกประคบสเลดพังพรฟ้าทลายโจรเนี่ยพวกนี้โดยหลักการแล้วต้องมีใบอนุญาตหมดเลย
ใช่ ใช่ ต้องมีใบอนุญาตและต้องอ่าได้รับ อย.ด้วย
อืมและทีเนี้ยคราวนี้นะครับพอเขาเข้าไปจับไอ้นายที่ต้มน้ำกระท่อมคนนี้ปรากฏว่าเขามีใบอนุญาตผลิตน้ำสมุนไพรไหม
อืม ไม่มี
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 อย.กับตำรวจก็เลยจับเขาในข้อหานี้
จับเขาในข้อหานี้
อื
ก็คือผลิตพืชสมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ม ครับก็คือเอาง่ายๆนะครับตอนนี้ถ้าเกิดตำรวจจะจับพวกท่านนะครับสามารถจับได้ในข้อหานี้อ่าเพราะว่าถือว่าท่านจำหน่ายอ่าพืชสมุนไพร
ใช่
ผลิตพืชสมุนไพรอะไรต่างๆพวกนี้ที่ว่าไม่ได้รับอนุญาตนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้นะครับมันต้มอ่าโอเคต้มมันถือว่าเป็นการผลิตอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นใบสดๆเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ผิดใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเราจำหน่ายใบสดๆเนี่ยห้ามจำหน่ายให้แก่บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า
ยี่สิบปี
อ่า
สิบแปดปี
สิบแปดปีแล้วก็สตรีมีครรภ์อะไรต่างๆสตรีให้นมบุตรอ่าพวกนี้เขาห้ามจำหน่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำต้มพืชกระท่อมนะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องทำใจไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดวันหนึ่งตำรวจลงมาจับกุมเนี่ยท่านอาจจะโดนจับในข้อหานี้ได้นะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับห้ามจำหน่ายแบบที่ว่าผสมยาไปแล้วนะครับนอกจากห้ามจำหน่ายนะครับคนที่บริโภคน้ำกระท่อมผสมยาก็มีความผิดอีกเช่นเดียวกันนะครับคำว่ายาเนี่ยกฎหมายมันเขียนไหมว่ายาอะไร
มีการ สตรีมีครรภ์ให้นมบุตรอ่าแบบนี้ไม่ได้ ใช่ ถูกต้อง มันก็ไม่ได้เขียนนะว่าเป็นยาอะไร
ไม่ได้เขียนว่ายาอะไรใช่ไหมครับ
แต่ว่าไอยาที่ว่าเอามาผสมเป็นสี่คูณร้อยนั่นก็คือต้องเป็นยาแก้ไอหรือจะไม่ใช่ยาแก้ไอก็ได้แต่แค่มันมีสารโคเดอีนที่มันเป็นสารต้องห้าม
ครับ ครับ ครับอันนั้นมัน
เอามาผสม
อ่ามันผิดแน่นอนแต่ผมก็ผมก็มองอีกคล้ายๆอีกแบบนึงนะกฎหมายตรงเนี้ยมันเขียนกว้างๆเผื่อว่าอนาคตเด็กและเยาวชนอาจจะไม่เอายาแก้ไอตัวนี้มาผสมมันก็เลยเขียนคำว่ายาไม่ว่าจะเป็นยาพารายาโซเล่มยาอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ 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 ใช่
แต่ว่ายากันยุงกับยาล้างห้องน้ำเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่ามันหมายถึงว่าในส่วนของตรงนี้ด้วยหรือไม่นะครับแต่อย่าไปผสมนะครับสองอันนี้ตายแน่นอน
ใช่ ใช่ เพราะว่า ที่ต้องเขียนไว้กว้างๆอย่างนี้เพราะว่าต่อไปมันอาจจะมีสูตรใหม่เกิดขึ้นมาก็ได้ที่ผสมอันนู้นอันนี้อันนี้ผสมรวมตัวกัน
ใช่ วัยรุ่นไทยมันเก่งอยู่แล้วนะ
ใช่คิดสูตรขึ้นมา
ใช่ครับสายเขียวสายเคมีพวกนี้มันดัดแปลงได้ไปเรื่อยครับหลบเลี่ยงกฎหมาย
ส่วนข้อหาเกี่ยวกับผลิตน้ำกระท่อม ขายโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบสมุนไพรนะครับอันนี้โทษจำคุก ไม่เกินสามปีนะครับแล้วก็โทษปรับไม่เกินสามแสนนะครับอันนี้คือโทษหืนักนะครับ
อ ม ครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆตำรวจเข้าไปจับที่ว่าขายน้ำกระท่อมอยู่ข้างทางนะครับก็เตรียมค่าปรับกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ
กรณีที่ขาย ใช่ครับ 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 ครับ
อ่าหวังว่าก็คือหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ขายน้ำกระท่อมอยู่ใครที่ดื่มน้ำกระท่อมอยู่นะครับก็ใช้แต่เพียงพอดีนะครับใช้เพื่อเป็นประโยชน์ใช้แล้วไปทำงานนะครับอย่านอนให้มากนะครับผมทำงานกันให้เยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าพืชกระท่อมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคล้ายๆตัวกระตุ้นให้เราทำงานให้เราขยันในการลงสวนลงทำสวนอะไรต่างๆนะครับเด็กวัยรุ่นไปใช้กันแล้วก็เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์กันดีกว่านะครับใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืม
ครับ ครับผม ครับ ใช่ ใช่ กด
กดใครเห็นใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ช่อง YouTube ทนายปวีณ
ไลค์แชร์ ทนายบอล
ของทนายบอลนะครับแล้วก็ Facebook TikTok ของทั้งสองคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ